สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ มาดูว่ามกราคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ดูเป็น general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าตรง หรือยังไงอยากดูให้มันละเอียดกว่านี้ก็ทักเข้ามานะคะ ค่าครู 199 บาทนะคะ รายได้ 20% หักทำบุญนะคะ แล้วก็ ซื้อ พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูให้กับพ่อปู่ครูไพ่ของเราแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษานะคะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกามาดูว่าเดือนมกราคมนี้ปี 65 จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ พื้นที่ไม่ค่อยพอนะคะ มาดูว่า ราศีตุลเธอจะเป็นยังไง ปีใหม่นี้ มกราคมนี้ อันนี้ดูแค่ระยะสั้นๆ แค่มกราคมนะคะ ไม่ได้ดูยาว ขอดูแค่มกราคมพอ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ ถ้าใครอยากจะดูพื้นดวง การเงินเขาบอกว่าจะมีเกณฑ์ ต้องเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาลเนาะ เขาบอกคุณมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเนาะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับ เจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะคะ ให้ระวังเรื่องการเงินไว้นะคะ เพราะการเงินไม่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเนาะ การงานเขาบอกว่าจะมีการเจรจากับชาวต่างชาติเนาะ มีการ ดำเนินการไปด้วยดีแหละ การงานอะไม่ว่าจะเจรจาอะไรซื้อขายอะไรก็อยู่ในสภาพคล่องเนาะ สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเนาะ ถ้าเกิดทำงานด้านการค้าอะไรเงี้ยก็ให้คุยกับแบบพวกชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ยโอเคเลย ถือว่าดีเลย โชคลาภยังไม่มีนะคะ รอไปก่อนนะคะ ความรักอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเนาะว่าจะอยู่หรือจะไป จะเลิกดีหรือจะอยู่ดีนะคะ ความรักมันอยู่ในแบบ อยู่ในภาวะแบบ ตัดไม่ขาด จะไปก็ไปไม่ได้ จะตัดก็ตัดไม่ได้ อยู่ในระหว่างชั่งใจอยู่เนาะ ว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยนะคะ อนาคตคุณน่ะจะได้เงินก้อนนะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่ว่าคุณน่ะ ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้ในสิ่งที่คุณอยากจะใช้อะเนาะ คุณอาจจะต้องเอาไปลงทุนหรือเอาไปหมุนหรือเอาไปอะไรก็ตามอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันก็เป็นเหมือนจะเป็น ลักษณะเงินหมุนนะเนาะ เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้เอามา ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายของคุณด้วยอะไรเงี้ย เวลาที่ซื้อของ แบรนด์เนมหรือซื้อของที่มันแบบว่ามีราคาสูงๆอะไรเงี้ยก็ให้คิดหน้าคิดหลังดีๆหน่อย เพราะว่า มันอาจจะทำให้คุณไม่แฮปปี้ภายหลังก็ได้เนาะอะไรประมาณนี้ ยังไงก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะต้องเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพเนาะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ ยังไงฝากก็ไปทำบุญด้วยนะคะทำบุญลงศพทำบุญผ้าขาวห่อศพทำบุญอุปกรณ์การแพทย์อะไรเงี้ยจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาเนาะเวลาที่เราจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญเกี่ยวกับคนตายเนาะพยายามทำบ่อยๆนะคะไม่ใช่ทำครั้งเดียวจบนะการทำบุญนะไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะคะก็ทำไปเรื่อยๆเท่าที่กำลังเรามีนะคะโอเควันนี้ราศีตุลขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ